สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับมิ้นอีกครั้งนะคะ วันนี้มิ้นมีอาหารผิวที่เรียกได้ว่าบำรุงอย่างล้ำลึกมาฝากกันค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Giffarine ทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ บอกก่อนเลยว่าเอเซนส์เนี่ยเขาคือเป็นอาหารบำรุงผิวที่เรียกได้ว่าสามารถบำรุงถึงผิวชั้นใน เป็นน้ำเหลวๆเนี่ยแหละ แต่ว่าสามารถบำรุงถึงผิวชั้นในได้นะคะ ซึ่ง 3 ตัวที่มาแนะนำวันนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นเอเซนส์จาก Giffarine ที่เด็ดมากๆเลย มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะ Spirulina Pore Minimizing Essence นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็น Essence ที่สามารถใช้ได้กับผิวธรรมดา ผิวทั่วไปเนี่ยแหละหรือว่าผิวมันนะคะ ถึงผิวมันเลย หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขน อยากจะกระชับรูขุมขน ตัวนี้เนี่ยเขาก็ช่วยได้อย่างดีเลยเลยค่ะ เขามีส่วนผสมของ Spirulina แล้วก็ Witch Hazel นะคะ ช่วยผิวหน้าของคุณนอกจากจะบำรุงแล้ว ก็ยังช่วยกระชับรูขุมขนด้วยอีกละค่ะ โอเค พูดถึงตัวนี้แล้วตัวต่อไปไม่พูดถึงไม่ได้เลยทีเดียว ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าฮิตฮอตฮอตฮิตสุดๆ คุณผู้ชม ใครไม่รู้จักนี่กรุณาไปอ่านแคตตาล็อกหรือว่าไปถามคนอื่นเอาก็ได้นะ ดังมากๆจาก Giffarine นะคะกับ Miracle Fluid Facial Treatment Essence ตัวนี้เป็น Essence ตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่ามอบการบำรุงรวมไปถึงการกระชับรูขุมขนที่เรียกได้ว่าครบถ้วนจริงๆ ที่สำคัญนะจ๊ะตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผิวที่ sensitive เป็นคนแบบผิวแพ้ง่าย โดนอะไรก็แพ้ไปหมด ตัวนี้เนี่ยเขาช่วยคุณได้นะ ใครผิวแพ้ง่ายใช้ตัวนี้ได้อย่างดีเลยเลยค่ะ โอเค เอเซนส์ตัวต่อไป ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ช่วยบำรุงอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียว เป็น Hydro Crystal Facial Treatment Essence ตัวนี้นี่เขาเป็น Essence น้ำนมค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วยบำรุงนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นเก็บ กับน้ำผิวหน้าของคนเราบางคนผิวแห้ง ตัวนี้นี่เขาจะช่วยเก็บกับความชุ่มชื้น หรือใครผิวผสมก็ใช้ได้เหมือนกัน ผิวผสมในบางคนตรงบางส่วนหน้ามันบางส่วนหน้าแห้ง ตัวนี้เนี่ยจะช่วยได้อย่างดีเลยเลยค่ะ มาเดี๋ยวเราจะลองสาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะคะ ซึ่งวิธีการใช้ในมินต้องบอกก่อนว่าเรามี 2 ขั้นตอนค่ะ คือ 1 ใช้กับเจ้าสำลีนะคะ แล้วก็ 2 พอใช้กับสำลีเสร็จแล้วค่อยซับด้วยมืออีกทีนึง นั่นหมายความว่าการใช้สำลีในลำดับแรกเนี่ยเป็นการขจัดสิ่งสกปรกที่อยู่บนใบหน้าออกให้หมดเสียก่อน จากนั้นเนี่ยค่อยเอาเจ้าเอเซนส์ขึ้นมาซับกับที่มือ แล้วซับลงไปบนใบหน้าอย่างเบาๆ จะได้รับสารสำคัญอย่างเต็มที่เลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวมิ้นจะลองให้ดูนะคะ ตัวหนึ่งโอเค เอาตัว Miracle Fluid Essence แล้วกันนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะลองทำกับลงหลังมือให้ดูนะคะว่าวิธีการใช้ Essence ที่ถูกต้องทำอย่างไร เอาสำลีมาค่ะ จากนั้น เหยาะ Essence ลงไปให้ชุ่มๆหน่อยนะ โอเคค่ะคุณผู้ชมเมื่อเหยาะเอเซนส์ลงบนสำลีเรียบร้อยแล้ว วิธีเช็ดที่ถูกต้องค่ะ หลังมือมิ้นตอนนี้เสมือนประหนึ่งเป็นใบหน้านะคะ เช็ดย้อนรูขุมขนขึ้นมาค่ะ บางท่านค่ะล้างหน้าไปแล้วอาจจะมี ความมันหรือว่าสิ่งสกปรกเหลืออยู่เล็กน้อยนะคะ ตัวนี้เขาก็จะช่วยทำความสะอาดให้หมดจดได้เลยค่ะ โอเค ค่อยๆเช็ดนะคะขึ้นมา เบามือนะคะคุณผู้ชมใบหน้านะคะ เมื่อเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่า หลังมือมิ้นดูสะอาดมากยิ่งขึ้น โอเคค่ะ เมื่อเราเช็ดด้วยสำลีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาซับกันต่อเพื่อให้สารสำคัญเข้าได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ โอเคค่ะ ลงที่ฝ่ามือด้านขวานะคะ ถ้าเราทำมือซ้ายเมื่อกี้ เดี๋ยวหยอกให้ดู ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม จากนั้นค่ะ เสมือนผิวหน้าที่มิ้นบอกไป แล้วก็ซับ ค่อยๆซับนะคะ ใบหน้า โอเค โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการที่เราใช้ เอเซนส์ อย่างถูกต้องนะคะ อย่างที่บอกกันไปใช้สำลีเช็ดให้เรียบร้อยเสียก่อน จากนั้นค่อยซับด้วยเจ้า เอเซนส์ อีกทีนึง เท่านี้ก็ได้คุณค่าจาก เอเซนส์ อย่างเต็มที่แล้วละค่ะ โอเคค่ะ อย่างที่มีแนะนำไปวันนี้แนะนำไปทั้ง 3 ตัวเลย ใครที่มีสภาพผิวหน้าแบบไหน หรือต้องการการบำรุงแบบไหน ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะจ๊ะ เจ้า 3 ตัวนี้เลือกกันได้เลยตามใจชอบไม่ว่ากันนะคะ หรือจะแนะนำบอกต่อก็ได้ดีเลยเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาก็หมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ